บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ทุกคนก็มีปัญหาดูจากยอดลงทะเบียนเยอะเยอะ ก็เลยตัดสินใจช่วยตามที่รู้นะครับเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิมกระทรวงเกษตรก็ส่งความเห็นมาให้สองอย่างนะครับว่าแล้วแต่ นะจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แต่ที่สุดเมื่ออธิบายแล้วท่านก็เห็นด้วยว่าควรจะช่วยกระทรวงเกษตรก็เห็นด้วยว่านี่คือเห็นด้วยกันหมดช่วยไร่ละ1,000แต่ว่าไม่เกิน10ไร่แต่มีข้อแม้ <coughs> สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ที่ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ดีเราอยากให้ลดพื้นที่ปลูก นั้นวันนี้ก็เลยตกลงเหมือนกันหมดนะครับก็เลยได้1,000เหมือนกันเงินทั้งหมดที่ใช้ทั้งสองอันก็รวมกันแล้ว 40,000 กว่าล้าน
สิ้นสุดการรอคอยยินดีด้วยนะคะ ทั้งพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปรัง และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี 4.6 ล้านครัวเรือนค่ะ ที่ลงทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ล่าสุดนะคะ ข่าวดีเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ นบข.นะคะ ซึ่งเป็นนบข.ชุดใหญ่ มีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็เป็นประธานในการประชุมนะคะ แล้วก็มีการอนุมัติเคาะจ่ายเงินหรือว่าไฟเขียวในการจ่ายเงิน ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แล้วก็เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนะคะ เร็วสุดในเดือนกันยายน 2568 นี้เช็คทะเบียนเกษตรกร เช็ครายละเอียดในการรับเงินให้เรียบร้อย วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิ้นสุดการรอคอยข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาทั่วประเทศนะคะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะสำหรับการอนุมัติไฟเขียวจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังในเดือนกันยายน 2568 นี้ ท่านจะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินนะคะ โดยธกส.จะโอนตรงเข้าบัญชีให้เป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ สูงสุดต่อครัวเรือนอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะ คุณอรรถกรศิริลัทธยากรค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ท่านก็ได้เปิดเผยภายหลังการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบาย และก็บริหารข้าวแห่งชาติค่ะคุณผู้ชม โดยมีคุณพิชัยชุนหวิชระ รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งก็เป็นประธานในการประชุมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เข้าประชุมด้วยเช่นกันล่าสุดนะคะ มีการอนุมัติมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังออกมานะคะ ทั้งเกษตรกรใน2กลุ่มนี้ค่ะ เห็นชอบโครงการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังก่อนเลยไร่ละ 1,000 บาท ครัวเรือนไม่เกิน 10 ไร่นะคะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังที่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของผลผลิตที่มี ราคาตกต่ำนะคะ และที่สำคัญค่ะ มอบหมายให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ร่วมกับทางธนาคารธกส.จัดทำเรื่องเสนอคณะรัฐมนตรีค่ะ และก็ขอยกเว้นมติครม.เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า 8.5 แสนครัวเรือนนะคะคุณผู้ชมที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ ซึ่งวงเงินที่มีการอนุมัติออกมาในครั้งนี้สูงสุดอยู่ที่ 7,200 กว่าล้านบาทค่ะ ซึ่งกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำข้อคิดเห็นรวมไปถึงเหตุผลและก็ความจำเป็นต่างๆนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.พิจารณาและครม.พิจารณาเห็นชอบแล้วนะคะ ในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไปทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมที่ลงทะเบียนไว้ 8.5 แสนครัวเรือน วงเงินงบประมาณสูงถึง 7,200 กว่าล้านบาท จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิทะเบียนเกษตรกร และตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินจากทางธนาคารธกส.โอนตรงเข้าบัญชีหลังจากที่ครม.มีการอนุมัติค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังทั่วประเทศค่ะ และนอกจากนี้นะคะเห็นชอบทบทวนในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ มีการอนุมัติออกมาจากบอร์ดการผลิตของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกเลิกไร่ละ 1,000 บาท มาจ่ายเป็นไร่ละ 1,200 บาทนะคะ แต่ล่าสุดในที่ประชุมวันนี้ก็มีมติเห็นชอบนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะ ให้ปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นไร่ละ 1,000 บาทเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ส่วนมาตรการที่ 2 เห็นชอบทบทวนและก็การเปลี่ยนแปลงโครงการสนับสนุน ช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่และก็ศักยภาพในการเพาะปลูกปีการผลิต 2568/69 ซึ่งการอนุมัติในครั้งนี้ปรับเปลี่ยนมาเป็นการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาทเหมือนเดิมไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน พร้อมมอบหมายให้ทางกรมการข้าวนะคะ แล้วก็ธกส.ร่วมกันจัดทำโครงการดังกล่าวค่ะ พร้อมที่จะเสนอในเรื่องของครม.อนุมัติจ่ายเงินในลำดับต่อไปค่ะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะ คาดว่าจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือโอนตรงเข้าบัญชีหากครม.เห็นชอบ ส่งต่อการประชุมบอร์ดธกส.นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2568 ค่ะ เอาละค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ทุกๆท่านนะคะ จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือและก็อนุมัติออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว สิ้นสุดการรอคอยค่ะ เหลือเฉพาะขั้นตอนครม.อนุมัติบอร์ดธกส.อนุมัติจ่ายเงินตามทะเบียนเกษตรกรเท่านั้น ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินเดี๋ยวเรามาตามอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ทุกคนก็มีปัญหาดูจากยอดลงทะเบียนเยอะเยอะ ก็เลยตัดสินใจช่วยตามที่รู้นะครับเหมือนเดิมยืนเหมือนเดิมกระทรวงเกษตรก็ส่งความเห็นมาให้สองอย่างนะครับว่าแล้วแต่ นะฮะจะช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แต่ที่สุดเมื่ออธิบายแล้วท่านก็เห็นด้วยว่าควรจะช่วยกระทรวงเกษตรก็เห็นด้วยวันนี้คือเห็นด้วยกันหมดช่วยไร่ละ1,000แต่ว่าไม่เกิน10 ไร่แต่มีข้อแม้ <coughs> สองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าเราไม่สนับสนุนให้ปลูกพันธุ์ที่ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยในพื้นที่ที่ไม่ดีเราอยากให้ลดพื้นที่ปลูก นั้นวันนี้ก็เลยตกลงเหมือนกันหมดนะครับก็เลยได้1,000เหมือนกันเงินทั้งหมดที่ใช้ทั้งสองอันก็รวมกันแล้ว 40,000 กว่าล้าน นะครับเพราะฉะนั้นเงิน 40,000 ล้านเนี่ยลองดูเลยครับตกเป็นถึงมือเกษตรไปไหนครับ เขาก็ไปใช้จ่ายครับไปคืนหนี้ไปใช้จ่ายไปซื้อของอันนี้ก็เหมือนกับ อันหนึ่งอ่ะ 40,000 กว่าล้านน่าจะมีความหมาย นะครับ
ปกตินาปังเราไม่ให้แต่ปีนี้เราให้มันจะกลายเป็นว่าปีต่อ
ไม่ละครับก็เราชัดเจนแล้วครับว่าให้เหตุผลที่ให้เนี่ยมันมีเหตุผลพิเศษจริงๆเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดีอินเดียก็อยู่ๆก็เปิด ให้ส่งออกทั้งประเทศอื่นๆก็เหมือนกันนะทุกคนทำหมด เพราะฉะนั้นราคามันลงมาเยอะจริงๆลงมาเยอะกว่าปกติหลายตังค์นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันราคาลงมาเยอะเนี่ยแล้วเราลองเอาราคามาดูเนี่ยอย่างปีก่อนๆที่เขาทำเนี่ยเราไม่ได้ช่วยเขาเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าราคาขายเขากับต้นทุนนี่เป็นไงครับ สูสีสูงกันนิดหน่อยก็ยังเหลือพูดง่ายทำงานยังเหลือติดก้นกระเป๋านิดหน่อยแต่ว่าปีนี้มาเทียบดูปรากฏว่าราคาขายมันต่ำกว่า ต้นทุนก็แปลว่าปลูกแล้วขาดทุนน่ะแล้วจะเป็นไงครับมันไม่งอกที่นี่แน่นอนมันไม่ช่วยก็ไม่ได้ถูกไหมครับเป็นคนหมู่มากแล้วก็เขาไม่ได้เอาเงินไปเก็บอ่ะพวกนี้เขาเอาเงินมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย ผมก็คิดว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจที่เราจำเป็นต้องทำเพราะเห็นชอบกันหมดนะครับ ทั้งคนขาย
สมาคม
คน
ชาวนาเลย
ปลูกสมาคมมาเลยยืนเห็นด้วยนะครับส่วนผมเองมองในภาพใหญ่ผมก็คิดว่าอันเนี้ยนะน่าจะเป็นเพราะเราต้องรักษากับคนส่วนใหญ่ไว้ด้วย
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ